สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะเล่นนะคะวันนี้แก๊กก็จะมาเล่น Yandere High School Simulator สองพันสิบเจ็ด นะคะยังไม่บอก Yandere อะ บอก High School Simulator สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งแก๊กเห็นว่ามันเหมือนกับ พี่เหมือนคนนึงนะคะที่เขาเล่นแก๊กก็เลย เออ มาเล่นกันดีกว่า มันก็เหมือนกับที่แก๊กเคยเล่นเกมนี้ค่ะเดี๋ยว เนี่ยค่ะ เหมือนจะเป็นคนเดียวกันเพราะว่านี่ High School Simulator Girl A เนี่ยค่ะมันเหมือนมาก อันนี้มีคนโหลดหนึ่งล้านแล้วนะคะ นี่แกก็เคยเล่น อันนี้คงเขาคงโหลด เมื่อก่อนเขาบอกว่าสร้าง กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่แกไม่ได้เล่น แต่แกก็เคยเล่นแล้วนะ ลองกลับไปดูกันได้ ไม่รู้ part ที่เท่าไหร่ต่อที่ไหนแล้ว ก็ ค่ะ ก็เล่นอันนี้กันเลยกว่า มาสิบเอ็ดบวกนะคะ อันนี้ก็ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเรามี แบบว่า เราก็ไม่เราก็ไม่ควรทำจะดีกว่า อันนี้แกก็ไม่ค่อยได้เล่นนานแหละ ไม่รู้มันโหลดเต็มหรือยัง อุ้ยสามารถกินได้แล้วเหรอ เมื่อก่อนเกดไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ ลบไปแล้วแหละ อืม ยังไม่ก็ยังเล่นไม่ถึงฉากจบเลย แต่ถ้าว่างๆเดี๋ยวไปนะคะ อันนี้ก็สิบแปดบวกเหมือนกัน มันน่าจะเป็นผู้สร้างเดียวกันนะคะคิดว่านะ เพราะมันก็ High School Simulator เหมือนกัน แค่เปลี่ยนว่า สองพันสิบเจ็ด กับ Girl A นะคะ อันนี้ก็เคยเล่น แต่ไม่ค่อยหนุกเท่าไหร่ มันดูเหมือนโรงเรียนร้างไงก็ไม่รู้ มันไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่อ่ะ แกเล่นไม่เป็นด้วยอันนี้มันดูแบบว่ายาก สวยอ่ะ อันนี้เด็ดเด็ด เกมรถแข่งสามมิติ อะไรวะ เกม เกมรถแข่งสามมิติ น่าจะมีคนชอบมันเยอะ อันนี้มีคนโหลดหนึ่งแสนเรามาดูวิดีโอกันดีกว่า สามารถเลือกอุปกรณ์ได้นะ
We wish you a Merry Christmas.
คะ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
นั่นผู้สร้าง เดียวกันเลยกันว่า
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
เอาใหม่ใหม่ เจ็ดออก
Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and a cup of good cheer. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here.
มานั้นแล้วกันนะคะ ค่ะก็มีทรงผมทรงเดียวนะ โอ้ยเริ่มไม่ได้ใช่ไหม ใช้คีย์บอร์ดอ้าวไปปิดมันซะงั้น โหลดสิคะ โหลดเสร็จเดี๋ยวกันมา มาแล้วค่ะเสียงเกมดังไปเปล่า ค่ะ เราไปกันดีกว่า เดินยังไงแล้ววะ เล่นในคอมน่าจะได้นะ อันนี้กด R คืออะไร บ๊ายบาย stop follow me right อุ้ย ห้องเรียนดูดีขึ้น ก็จะขอเห็นเป็น part หนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่ายังไงมันก็คนละโรงเรียนกัน สวยเนาะ เออ อย่างนี้แกก็มีอารมณ์เล่นหน่อยเพราะมันก็เหมือนเดิมก็ขี้เกียจเล่นนะแน่ใจว่าห้องเรียน อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าชมรมปะอุ้ยถ้าเป็นศิลปะขอเข้าเลยนะ <laughs> ฉันชอบ นี่ห้องเรียนแต่ทำไมให้นั่งเหรอคะเนี่ย
Follow me.
มาตกใจ
Follow me.
นั่งค่ะ ต้องดูนะก็ อีกแล้ว มันใส่ห้องเรียนแล้วค่ะเชิญค่ะ เราต้องค่อยๆโยก จะบ้าเหรอ เขาเปิดยังไงอะ
Follow me.
เปิดไม่ได้ใช่ไหม
Follow me.
โอ้ยฝั่งนี้ไฟทางนี้ไฟทางนี้ไฟทำไมไปไม่ได้เนี่ย ค่ะ ก็คงจะเป็นห้องเรียนนะคะ มาคุยกับเพื่อนๆโอสนะจังโอสนะโอสนะ โอ๊ยทำไมฉันเดินหดหูอย่างงี้เนี่ย นี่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 ฉันไม่เคยเห็นเธอเรียนอยู่ที่เอ่อ ที่ไหนวะ เอ้าทำไมนี่มีโต๊ะล่ะคะอืมคุณครูเหมือนใน Holiday Simulator มากอะ อืมเลียนแบบกันเลยนะคะเป็นดุ้นเลยค่ะ โอเค สมจริงยิ่งขึ้นนะคะ นี่จะฉันสร้างนี้ได้เอ้า เอ้าทำไมในนี้มีเก้าอี้มาแล้วฉันเรียนห้องไหนเนี่ย ถ้าเอาหลักความเป็นจริงอะนะ นี่ห้องไหนนะ ไม่บอกด้วยห้องไหนไม่ค่อยดีเลย ฉันไม่มีที่เรียนใช่ไหมอะ ฉันจะฉันอยากฆ่าทุกคนจังเลย กอดฝากกัน ขึ้นไปขึ้นไป มือกล้องนี้ยากจริงๆ ก็เป็นชมรมปะ ห้องเรียนแต่ไม่มีที่นั่งแต่เมื่อก่อนแต่ว่า อาจจะ ผู้พัฒนาเกมเขาอาจต่อไปเขาอาจจะมี นักเรียนเพิ่มมาอีก อันนี้ก็มันโอ้ยหนีไฟเยอะจังเลย คือคนคงไม่มีอะไรเนอะเก็ตไหม คิดว่าแบบเดิมมันจะดีกว่าไหมเนี่ยแค่ว่าเอฟเฟกต์มันดีกว่าแค่นั้นแหละ เออมันก็เป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆ แค่โรงเรียนดูดีกว่าแค่นั้นแหละ หมด ลงล่างกันดีกว่าไป เฮ้ยเขามี ป้ายนี่หนึ่ง บี สอง บี นี่ก็หนึ่ง บี อ๋ออะไรวะ มันเซ็นเซอร์หนึ่ง บี อยู่อะหนึ่ง บี อยู่ อืม ฉันน่าจะเรียนสอง บี นะฉันว่า มันคือยังไงก็ไม่รู้อะไร บี บี ไม่รู้ แต่นักเรียนญี่ปุ่นก็จะเป็นทับอย่างนั้นแหละนะ จะโอ้ย การลงมัน ซุ่มค่ะ นักเรียนเยอะเหมือนกันเว้ย ทำไมนักเรียนต้องโยก โยกโยกโยก อ่าฉันขอนั่งหน่อยนะ
All right.
ไปนั่งบนหัวเขาทำไมอะเนี่ยนะจัง อ่ะ นั่นเป็นนั่งอะไรเนี่ย นั่งเรียนอะไรเนี่ย เฮ้ย บ้า เลย
Follow me.
ค่อนข้างบ้านะยันเนรุจังของเรา มันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ้าวอินี่มาทำไม อยากตายหรือไง
Follow me.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Follow me.
เออเออเออ
Follow me. Follow me.
โอ๊ยแล้วคืออะไรเนี่ยโอซานะฉันไม่อยากคุยกับเธอแล้วล่ะ
Follow me.
อ่ะ ตามฉันมาทำไมอ่ะ เธอคิดว่าฉันจะทำอะไรได้ไงอ่ะ โอซานะคิดว่าฉันไปเซ็นไปเธอได้ไงเฮ้ยเบื่อ นี่มันจะมาไหม ตกใจ เธอจะมาทำไม อ๋อ อย่าบอกว่าให้มันตาม เออ อุสนะมาข้างล่างนี้ มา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  นี่มันสุดๆแล้วหรือยัง อืม โอเคค่ะเราก็เข้าไปเลย โอสนะมาตรงนี้นะ ต้องออกไปนอกโรงเรียนค่ะ เรียนไม่ปิดโรงเรียนไม่ปิด โอสนะเดินให้รู้เรื่องหน่อยสิ ฉันค่อนข้างที่จะให้เธอเอา เดินออกมาหน่อยดิ เออ ฉันไปกดเลยวะ เร็วสิโอสนะจัง ฉันคิดว่าเธอนี่ช้าที่สุดแล้วนะ เร็วสิ เออออกมาข้างนอกบ้านนี่แหละ โอ้ยไม่ใช่บ้านสิโรงเรียน แล้ว แล้วสิ เธอนี่ช้าจริงๆเลยนะ นั่น แหละ
All right. Follow me.
เย้ โอซานะจัง ฉันไม่ค่อยเรียนรู้เท่าไหร่ X คือกดใช่ไหม อันนี้ ฉันไม่ได้เล่นนานแล้ว
Follow me.
X B โอเคโห แล้วเล็กจิกผมเลยเหรอ ฉันจะทำอะไรหลักฐานยังไงดีอ่ะ โอ้ยมีบ้านคนมีบ้านคน นี่คือบ้านฉัน เม เม เข้าบ้านไม่ได้ด้วย ไปตรงนี้แหละ อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืมลืม ฉันไม่ควรไว้ตรงนี้ ฉันควรไว้ไกลๆ หลังบ้านนี่แหละ จะได้เหมือนโดนฆาตกรรมไง <laughs> ฉันไม่ใช่ผู้ต้องหาเพราะฉันอยู่อย่างนี้ โอ๊ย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  <laughs> บ้านนี้ก็จะกลายเป็นผู้ต้องสงสัย ฉันอย่างนี้ดีกว่า ฉันอย่างนี้ดีกว่า นี่นะ
All right.
ไปกันเถอะ
Follow me. Go.
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ บ๊ายบายนะคะ ก็สำหรับวันนี้ สนุกกันมากพอแล้วนะคะ ก็ อืม ก็สวัสดีบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ จ้ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ก็สวัสดีบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ